สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราไปอยู่ในเกม Gang Battle ฮะ โอเค ไปดูกันเลย เกมนี้ก็จะเป็นเกมปั่นๆหน่อยนะฮะ ที่เราจะมีด่านให้เล่นนะ เยอะแยะเลยนะครับ ก่อนจะไปขอเชิญก่อน ลืมเชิญ
<laughs> จิงโจ้มาแล้วครับ
อ่าเป็นหมีแพนด้าแล้วกัน
โอเค
ดูดิ ทำไม
<laughs>
เกมเตะบอลนะฮะ ไม่ใช่เตะบอลธรรมดานะฮะ อันนี้ต่อยกันได้ด้วยนะ
มามามา กวดกวดออกมา
อุ้ยไปแล้วประตูประตูเป็นใครประตู
ใครเป็นประตูใครเป็นประตูอ้า
อุ้ยสวย อ๋อเพื่อนเป็นประตูเหรอ
อันนี้เลยอันนี้เลยเออเออเออ
เฮ้ย เอาฮิวยังไงวะ
แต่ละแต่ละอ่ะอันนั้นนะอ่ะ
ฮิวอ่ะ
ใช่ใช่อยู่งั้นแหละโอเคโอเคโอเคเนี่ยโด่งจ้าจ้าโด่งจ้าจ้า
นี่นี่ฮิวงี้โอเค โอ้นะ บอลที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยเข้าวะเนี่ยสวยโอ้โหเรียบร้อยครับ
ไม่ยิงยิงเข้าแล้วเป็นไงโคตรตึง
อุ้ยแล้วใครเขามาชกอะไรเนี่ย
นี่เป็นไง น่าเสียดายนี่โอ้ยิง
เฮ้ยซ้ำซ้ำซ้ำ รอรอรอ สไลด์ เออ
เออ
เอ้า เข้าเหรอ เข้าประตูตัวเองเหรอ
เข้าเข้าเข้า ใช่ โดนโดนยิงเข้า
What เอาละ เดี๋ยว สวยโอ้โห
นี่ไง
ยิงสวยมาก ลูกนี้
ยิงสามเหลี่ยมโคตรตึง
จิงโจ้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะ มันใครเป็นใครวะเดี๋ยวนะ
เออ
เฮ้ยอะ
เอออ่ะอ่ะระวังอ่ะระวัง
อุ้ย ล็อกล็อกล็อก ใครเป็นประตูประตูอยู่ไหน
อืมอืม อุ้ยเดี๋ยวโดนต่อยเดี๋ยวโดนต่อยเดี๋ยวโดนไอ้จิงโจ้ต่อย
ขยับเลย ขยับเลย
เออ
โอ้โห เดี๋ยว ใคร ใครเอา ใครเอา
<laughs>
เฮ้ย โอ้
เขาเล่นเถื่อนเขาเล่นเถื่อนจัง
โอ้โหมันต้องมีประตูเฝ้าคนนึงอะ
เขาเล่นเถื่อนกันจังเลย
มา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 
โอ้
สวย สวยมาก
มันต่อยต่อยต่อยนี่มันเอาเอาบอลเอาบอลเอาบอลไงเอาเอาเอาบอลอ้าว
ข้างหลังว่างไหม ข้างหลังได้นะโอ้ยโอ้ยโอ้ย มันมันมันอยู่ประตูประตู
ว้าว
เฮ้ยประตู
ว้าวเอาบอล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 
เคลียร์ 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 เคลียร์
เอาเอาไอ้เอาบอลเอาบอลเอาบอลเออ
เคลียร์เคลียร์ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เร็ว เคลียร์เคลียร์ไหนวะ
ไปไปไปได้ไปได้ไปได้ยิงยิงยิง
บอล บอลอยู่ไหน ยิง
ยิงยิง
ได้ปะ
เออเย
เอ้ อ โอ้โห เดือดจัด
โอ้โหหนูโดนหนูโดนหนูโดนทำตัวเล็ก
เกมแรก
ไม่มีไม่มีโอกาสอย่างเขาว้า
เห็นไหม เฮ้ย เฮ้ย
ต่อยแม่ง
โอ้โอ้เฮ้ยโอ้โห
เอาเอาบลาเอาบลาเอาบลาคนละหมัดบลา
เฮ้ย บอล บอลบอลอยู่นี่ บอลอยู่นี่
มาดิมาดิคนละหมัดบลา
อากำลังบวกกับหมาป่าอยู่ โอ้ย เออ เฮ้ยเข้า
โดนไปก็เออไม่ไม่นะ สามสาม
มันดึงอ่ะ มันดึงอาให้ไปต่อยอ่ะ
มามานี่มานี่เออ
ได้ไหม เฮ้ย อย่าสไลด์
ว้า
โอ้โห แม่งเอ้ย ไม่ทัน โอ้ย ดีก็ต่อยจัง
อืมไปเลยตั้งหนาวมัน
ทันไหมทันไหมมันเหลืออีกลูกเดียว
ยิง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 เลยยิงเลยยิงเลย
โอ้ยโอ้ยมันไม่ให้ขวางมัน
มันจะเล็กทำไมเล่า
ยิง
ว้า
เออสวย
เนี่ยโดน โดน power shot โดน power shot
เอาละ
ต่อยปะล่ะต่อยปะล่ะต่อยกันคนละหมัดปะล่ะเขาต่อยกัน
โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยว ยิง
ต่อยกันคนละหมัดปะล่ะ
โอ้โห ไม่ได้ โอ้โห กว่าจะมีจังหวะยิง
ต่อยกันคนละหมัดปะล่ะเขาต่อยกันคนละหมัดปะล่ะหุ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไงเป็นไง
ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหม
เอาปะล่ะเอาปะล่ะเนี่ยเนี่ยหัวมงเลยเนี่ย
ได้ไหมได้ไหมเฮ้ย เฮ้ย
โอ้โดนต่อยเดี๋ยวโดนต่อยเดี๋ยวโดนต่อย
ใครล้มวะน่ะ สไลด์ เซฟป่ะ อยู่ไหนวะน่ะบอล หามันบอลไม่เจอ โอ้ย โอ้ย
มันนะอย่าอย่าให้เขายิงอย่าให้เขายิง
เฮ้ย เดี๋ยว เสมอ เอาเสมอ ใครเขาเลี้ยงบอลนอก
เย้เสมอ
โอ้โห เดี๋ยวนะ บอลมันออกไปแล้วเนี่ย มีการเลี้ยงอ้อมหลังประตูด้วย
จะเอ๋ มาแล้ว
เฮ้ยโอ้โหมีมังกร
โอ้โหเจอมังกร
ไอตัวที่ตัวแรเนี่ย
บ้า
เอาวะเจอของจริงแล้วสไลด์
มาดิมาดิมามามา
วิ่ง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 กันประตูกันประตู
ต่อยเป่าต่อยเป่าต่อยสมันเป่า
ประตู
เต่าใส่ใส่รองเท้าคิดว่าไหวป่ะเนาะ
เพื่อนมาแล้วเพื่อนเติมมาแล้วเออบอลอยู่นี่
อ้ายชื่อไปไปไปอ่าไปแล้วเออยิงโอ้ยเกือบแล้ว
ยิง เฮ้ย โอ้โหเกือบเข้าโอ้โหยิงไกลลูกนี้
โอ้ยหนูหนูโอ้ย
ใครเอ้ยเดี๋ยวมังกรมันต่อยมังกรมันต่อยอ่ะเออ เออเออ โอ้เจ็บดิไหนวะบอล อืมมาดิมาเนี่ย
เนี่ยหนูชิมมังกร
ไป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 
เนี่ยมังกรตาลา
ประตู
ด่า
สวยโอ้โห เป็นไง
เนี่ยน้องเต่าทำได้
โหดจัดเลยเต่า
กว่า
อุ้ยอุ้ย
กระโดดถีบ
เป็นไงจังหวะนี้เฮ้ยมีแพนด้าเลี้ยงยิง
มาละยิงเลยยิงเลยมีแพนด้ามีแพนด้ามีแพนด้าเยี่ยม
ยิง ยิงโอ้โหเรียบร้อย อือโอ้โหแล้วทำไมมันลุมอาจัง
มีแพนด้ามีแพนด้า มีแพนด้ามีแพนด้ามีแพนโอ๊ะน้องเต่าทำไมยิงไม่ได้
หลังเปล่าหลังโอ้เออทุ่มเอ
นี่นี่นี่เป็นไงเป็นไงน้องเต่าน้องเต่าตึงบ้าน้องเต่าตึงบ้า
อ สวยเอาอะสามศูนย์นะแต่สบายแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวจะเข้า
เออไม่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 
เซฟเซฟโอเคเซฟได้เซฟได้
อีเคเฟ่ ไปแล้วจ้ะไปแล้วจ้ะ
เซฟได้ ใครเขาเอาเต่ามามองหัวเออมังกรเดี๋ยวเต่าเดี๋ยวมังกรโดนลุมโดนลุมโดนลุมเซฟได้เซฟได้เซฟได้
ลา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  ไม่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  เออ เออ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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เซฟ เซฟ เซฟเซฟ
เออไปแล้วเออ
เซฟ
save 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 ไปแล้วไปแล้วมังกรมังกรตายมังกรตาย
เซฟ เออยิง
ยิง
โอ้โหประตูออกมายิงเนี่ยเซฟเซฟแล้ว
โอ้โอ้โอ้ไม่ไม่โอเคโอเคโอเค
เลี้ยงไปเคลียร์เคลียร์เคลียร์
โอเคโอเค
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเร็วไปเร็ว
มามาดิมาดิมาดิมนทหารทำไมทำ
มามามาอืมอืมอืมมาโอ้โหชกชกโอ้โหโอ้โห
นี่กระโดดถีบ อ่ะระวังหลัง
เซฟเซฟ
เยี่ยมมาไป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 มาดิมาดิมาดิไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อน
เซฟ มาแล้วมาแล้วมายังมายัง มายังมายังไปยิงอุ้ยมังกรเฮ้ย
เฮ้ยอ่ะแล้วอุ้ย
เซฟ ได้แล้วอุ้ยได้ได้ได้
โอเคโอเคโอเคอ่ะ
ยิงใส่โค้งแล้ว
หุย
อุ้ยโอ้โหเกือบ
อืม
เกือบได้เฮ้ย
โอ้
โอ้ย
มาดิมาดิไอเต่าไอเต่าเป็นไงเอามาล่ามาล่ามาล่า
ได้อยู่ได้อยู่ มามามา มังกรไปด้วยแล้วมังกรมังกรเลี้ยงอุ้ยอุ้ยเตะกันเก้าอี้พังดูดูดู
มาดิมาดิ
ยิง
นี่ไงเป็นไง
เซฟเซฟได้
อ่ะหนูเป็นเต่าหนูเป็นเต่าไถนานี่เป็นไง
เซฟ เซฟ
นี่ไงเป็นเต่าไถนา
โอ้โหแพ็กดูเต่ามาป่วน
นี่กระโดดถีบแม่ง
อ่ะ โอ้
นี
เย้โอ้โห่ ห้าศูนย์เลยเหรอโอ้โหโหดจัด
นี่เป็นไงน้องเต่าแฮตทริก ตัวมั่งนี่อี
มาแล้ว
นี่
เอ้าหนึ่งศูนย์เลย
หนึ่งศูนย์เร็วจ้าอุ้ย
หน้าว่างนะหน้าว่าง อ้าวไหนวะ
อุ้ย
เฮ้ยประตูประตูประตูไปไหนวะ
พอดีว่าไปรามินยาเมา
ไปเลยไปเลยไปเลยไปได้ไปเลย ไปได้ไปก่อน
นี่กระโดดถีบไม่ได้
ไปได้ไปก่อน
ไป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 อีกเออสวยสวยเพื่อนเพื่อนไปไปเพื่อนเพื่อน
เอ้ยเซฟ เซฟ ไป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 
โอ้ยโดนถีบโดนถีบ
ได้ปะได้ปะ
เยี่ยมมากอ่ะอ่ะดูได้ดูได้
แล้ว ยิง
เย
เรียบร้อยครับโอ้โห
้ go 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 here we go มาดิมาดิต่อยบ้าต่อย
เออ
อุ้ย ใครเป็นวางระเบิดกู
ประตูโอเคไหม
โอ้ไหวปะนะ
เอ้ยสกัดได้แล้ว ยิงบอลปึ๊บ ไปมัน เอาบังไว้นะไปแล้วไปแล้วกำลังไปสวย โอ้ย
ไปแล้ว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  here we go here we go here we go
หาลงไป แล้ว จานจานจานนักบอลถือเก้าอี้มาแล้ว
นี่
เฮ้ยเดี๋ยว
ใครเอามาวะ
เฮ้ย
ว้า
โอ้โหไม่ทัน
แต่วิ่งช้า นี่ต่อยเปล่าต่อยเปล่านักนักเลงเว้ย
เดี๋ยวอีกลูกเดียวเขาชนะแล้วนี่
ได้นะ ยิงเลย Here we go Here we go
เฮ้ยเข้าไปแล้วเอาไปเข้า
ไม่ครับไม่ครับ
เลี้ยงมาโอ้โหเดี๋ยวครับเลี้ยงบอลออกจากหน้าต่างเนี่ยออกจากหลังประตู ยังไงฮะ
โอ้ยเอ้ยยิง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 
เฮ้ยแข็งไปแล้ว
เออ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 
หลังไม่มีโอ้ย โ
มาดิมาดิ
อ้โห เอาอะไรฮะ
แมตช์ที่สี่
ได้ไหม เออ เข้ามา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 
นี่ต่อยไปละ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 
เข้ามาสกัดโอ้โห
โอ้โหขอ อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้กำลังมัวต่อยกันอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ปะยิงเอ
นี่อ่ะสามเหลี่ยมเป็นไงทะลุตะข่ายด้วย
อว่ะ มาครับกรรมการกรรมการแบบกรรมการที่ไหนเนี่ยกรรมการนี่ปะ
อืม
มวยลุมพินีอ่ะ
วัดวัดสลินวัดสลิน
แล้ว ยิง
อ่ะยิง
เฮ้ย
อู้
เซฟได้เหรอ
ยิบยิบแล้ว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 
โอ้โห เพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อนยิงยิงยิงดิ
ยิง เอ
เฮ้
อ
ย
เอามาไล่มาแล้ว
เกือบจะตีตื้นไม่ได้นะ อาจจะตีตื้น
ไล่มาแล้วไล่มาแล้ว
เอาไปละเอาไปละ
ไล่มาแล้ว
อุ้ยอ่ะระวัง
เฮ้ยเซฟเซฟโอ้โห
อ้า เอือเอือ ไอมีตัวแรครบเลย
สวยอุ้ยอ้าว
เฮ้ยอ่ะ อ่ะอ่ะ
ล้มไปแล้ว
เฮ้ยสงสัยเพื่อนสงสัยเพื่อนไปตัวประตูตัวโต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 ได้
บอลอยู่ไหน
มาดิเอาปะล่ะ
เออ เออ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  เอออัปเปอร์คัท
ต่อยมัน
เคลียร์เคลียร์
<laughs>
เข้าปะไม่เข้า ได้ไหมได้ไหม เฮ้ยอุ้ยสวนเสา กระต่ายกระต่ายกระต่ายโอ้โห
กระต่ายเหรอ
สวยโอ้เอามาแล้วหนึ่งกระต่ายมันจะปิดมันจะต่ายมันจะปิดทางกระต่ายมันจะปิดทางเซฟได้
นี่นี่นี่เป็นไง แตกเลย สวยอ่ะไป
ยิงออกไป ออกไป ไปขึ้นหน้าไปเลย
อืม
เอาละครับจังหวะนี้บอลบอลเฮ้ยจะ ได้อยู่อุ้ย ไงท้อง เซฟ ไหนว่าบอลอยู่ไหนวะ <laughs> หาบอลไม่เจอแล้ว
เออ
โอ้ยสวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า
หุย โคตรโค้งอ่ะ
บอลมันก็ บอลเป็นโค้งเข้า
ยิงออกไปเลยอ่ะ
มาแล้วมาแล้วโอ้
<laughs> เอาปะละเอาปะละเอาปะละ
โห เฮ้ยโอ้โห มายังมายังมายัง บับบับบับ
มาเลยมาเลยมาเลย
สวยยิงยิง
ว้า อับลาอับลา
<laughs> เรียบร้อยโอ้โหห้าประตูต่อสามอะโอ้โห
นี่น้องจากัว
ยิงไป สี่ลูกเลยอะ โหจริงก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเกม Battle Gang นะฮะก็จะชื่นชอบนะฮะก็ทำยังไงฮะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
โอเค ในคลิปหน้าเจอกันใหม่นะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับผม